สวัสดีครับเฮียเข้มเต็มข้อกลับมาแล้วทีเด็ดเฮียเข้ม 6 คู่วันนี้จะมาวิเคราะห์เจาะเกมการแข่งขันโปรแกรมฟุตบอลเตะกันในคืนวันอังคารที่ 2 ธันวาคม 2568 6 คู่เน้นๆ ไปกันครับคู่ที่ 1 ไปที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเตะกันเวลา ตี 2:30 เจ้าบ้านฟูแล่มอันดับ 15 เปิดบ้านรับการมาเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมอันดับ 2 เงื่อนไขอยู่ที่ผู้มาเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ 1.0 คู่นี้เจอกัน 10 นัดย้อนหลังแมนซิตี้ชนะทั้ง 10 นัดยังไม่แพ้ยังไม่เสมอฟอร์มดีกว่าเห็นผู้มาเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ต้องการทำคะแนนไล่อันดับ 1 ให้ใกล้ที่สุดดังนั้นเกมนี้เน้นแน่นอนเฮียเข้มเต็มข้อล่อไปที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เก็บชัยชนะแน่นอนทายสกอร์ไว้ที่3-0 คู่ที่ 2 เตะกันเวลา ตี 2:30 บอร์นมัธทีมอันดับ 11 เปิดบ้านรับการมาเยือนเอเวอร์ตันทีมอันดับ 14 เงื่อนไขอยู่ที่เจ้าบ้านบอร์นมัธ 0.5 คู่นี้ 5 เกมหลังสุดที่เจอกันเป็นบอร์นมัธชนะไปได้ทั้ง 5 เกมอันดับคะแนนเจ้าบ้านมี 19 คะแนนผู้มาเยือนเอเวอร์ตันมี 18 คะแนนคาดว่าเกมนี้ลูกทีมของเดวิดมอยมาแบบบู๊แน่นอนเฮียเข้มเต็มข้อล่อไปที่เอเวอร์ตันเก็บชัยชนะแน่นอนทายสกอร์ไว้ที่2-0 คู่ที่ 3 เตะกันเวลา ตี 3:15 เจ้าบ้านนิวคาสเซิลทีมอันดับ 13 เปิดบ้านรับการมาเยือนท็อตแนมฮอสเปอร์ทีมอันดับ 12 เงื่อนไขอยู่ที่เจ้าบ้านนิวคาสเซิล 0.75 เจ้าบ้านนิวคาสเซิล 6 เกมหลังสุดเล่นในบ้านชนะรวดทั้ง 6 เกมผู้มาเยือนท็อตแนมฮอสเปอร์เล่นนอกบ้าน 3 เกมหลังสุดแพ้ทั้ง 3 เกมคาดการเจ้าบ้านนิวคาสเซิลผ่านเงื่อนไขแน่นอนเฮียเข้มเต็มข้อล่อไปที่นิวคาสเซิลเก็บชัยชนะแน่นอนทายสกอร์ไว้ที่3-1 คู่ที่ 4 ไปที่ลาลิก้าสเปนบิ๊กแมตช์เตะกันเวลาตี 3 บาร์เซโลนาทีมอันดับ 1 เปิดคัมป์นูรับการมาเยือนแอตเลติโกมาดริดทีมอันดับ 4 เงื่อนไขอยู่ที่เจ้าบ้านบาร์เซโลนา 0.75 บาร์ซ่าเล่นในบ้าน 5 นัดหลังสุดยังไม่แพ้ใครเก็บชัยชนะทั้ง 5 นัดผู้มาเยือน 5 นัดหลังสุดเล่นนอกบ้านเสมอ 2 แพ้ 1 ชนะ 2 อันดับคะแนนบาร์เซโลนาเจ้าบ้านมี 34 แต้มผู้มาเยือนแอตเลติโกมาดริดมี 31 แต้มเกมนี้เป็นเกมช่วงชิงตำแหน่งจ่าฝูงถ้าผู้มาเยือนแอตมาดริดชนะได้ทำแต้มได้เท่ากันที่ 34 แต้มถ้าพลาดท่าบาร์เซโลนาชนะจะทำให้บาร์เซโลนาหนีไปอีก 3 แต้มคาดการบาร์เซโลนาไม่น่าผ่านเงื่อนไขเหียเข้มเต็มข้อล่อไปที่ผลเสมอทายสกอร์ไว้ที่0-0 คู่ที่ 4 ไปที่เยอรมันเป็นรายการ DFB โพคาเตะกันเวลาตี 3 โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ทีมอันดับ 3 จากบุนเดสลีกาเปิดบ้านรับการมาเยือนเลเวอร์คูเซ่นทีมอันดับ 4 จากบุนเดสลีกาเงื่อนไขอยู่ที่ 0.5 ทางฝั่งเจ้าบ้านดอร์ทมุนด์เจ้าบ้านดอร์ทมุนด์เล่นในบ้าน 7 เกมหลังสุดยังไม่แพ้ใครเสมอ 2 ชนะ 5 ผู้มาเยือนเลเวอร์คูเซ่น 3 เกมหลังสุดชนะทั้ง 3 เกมฟอร์มกำลังแรงเกมนี้คาดว่า โบรุสเซียดอร์ทมุนด์จะผ่านเงื่อนไขแน่นอนเฮียเข้มเต็มข้อล่อไปที่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์เก็บชัยชนะแน่นอนทายสกอร์ไว้ที่2-0 คู่ที่ 6 ไปกันที่อิตาลีเตะกันในเวลาตี 3บอลถ้วยโคปาอิตาเลียนคัพเจ้าบ้านยูเวนตุสทีมอันดับ 7 จากกัลโชเซเรียอาเปิดบ้านรับการมาเยือนอูดินิเซ่ทีมอันดับ 9 จากกัลโชเซเรียอาเงื่อนไขอยู่ที่ 1.0 ทางด้านเจ้าบ้านยูเวนตุสคู่นี้เจอกัน 3 เกมหลังสุดเป็นยูเวนตุสชนะไปทั้ง 3 เกมคู่นี้ค่อนข้างสูสีทั้งอันดับและคะแนนและความสามารถคุณภาพทีมค่อนข้างสูงเฮียเข้มเต็มข้อล่อไปที่ยูเวนตุสเก็บชัยชนะแน่นอนทายสกอร์ไว้ที่1-0 ทีเด็ดเฮียเข้มจบไปแล้วแล้วพบกับเฮียเข้มเต็มข้อได้ใหม่สวัสดีครับ